คือบวชก็อาตมาก็ตั้งใจว่าอยากรู้ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยสอนอะไร
อืม
พอเรามีตัวนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะตั้งใจ
ครับ
พอตั้งใจอาจารย์สอนให้ทำสมาธิ
อืม
แรกๆมันก็ไม่ได้อะไรมันมันมีแต่ปวดเมื่อย
ครับ
แต่มันก็ต้องต้องทำไปเรื่อยๆแล้วก็ต้องต้องทำอย่างจริงจังเนี่ย
ครับ
แรกๆเนี่ยพอมันก็ต้องสู้กับเวทนากว่าจะผ่านตัวนี้ได้ก็มันก็ไม่ใช่ของง่ายแต่ถ้าผ่านได้มันก็จะทำได้เรื่อยแล้วเพราะมันเริ่มได้ปิติ
ต้อง เขาเรียกว่าต้องผ่าน ผ่านเวทนา คือการพัดความลำบาก ความ
นี่ก็สู้กับไอ้ความเจ็บปวดปวดเมื่อยความ
ความเจ็บปวดนั่ง
ล้าความโอ้
อืม
เหมือนก็สมถะก็เหมือนดูตอนแรกก็พุทโธหรือไม่ก็ยุบหนอพองหนอสัมมาอรหังแล้วแต่ว่าใครใครทำอันไหนแล้วรู้สึกว่าคือท่องอันไหนแล้วรู้สึกว่ามันมันสงบเย็นได้อะ
อืม อืม
มันมัน
ครับ
รู้สึกว่ามัน
ครับ
มันเบามันโล่งได้
ครับผม
แล้วก็มีนิมิตนิมิตว่าเอ๊ะหนังๆแล้วมันก็ตัวเราใสไปรู้สึกว่าลมมันพัดแต่เรามีแค่ความรู้สึกอ่ะแล้วก็ถามว่าเอ๊ะมันเป็นอะไรอาจารย์ทางเราโอ้มันก็เป็นแค่กฎของไตรลักษณ์เออพอพอมันเริ่มเริ่มเริ่มมาได้คำนี้แล้ว
อืม แต่ แล้วไตรลักษณ์คืออะไรอะครับ?
แล้วก็ <coughs> ความไม่เที่ยงแท้
อ๋ออ๋อ
ไอ้นี่อนิจจังทุกขังอนัตตานี่ไง
อา ๆ ทุกขังอนัต อนัตตา อนัจจัง
อนิจจังทุกขังอนัตตาก็เริ่มมาได้คำนี้
อืม อา เริ่มมา หนึ่ง แล้ว
อ่าพอได้คำนี้มันก็พิจารณาลงลึกไปอีก
อืม
มันก็เริ่มยิ่งเห็นความไม่เที่ยงแท้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่าพอนั่งนิ่งๆเนี่ยอะไรไม่เคยเห็นก็เห็น
ครับ อา อาจารย์ก็นั่งต่อไปอีก
ก็นั่งมันแต่ว่าจะนิ่งจริงๆเนี่ยมันมีอยู่วันเหงื่อสู้กันมาเนี่ยจนเหงื่อเม็ดใหญ่ๆเนี่ย
สู้ สู้อะไรครับสู้
ออกจนจนมัน
สู้ความปวดเมื่อยเนี่ยเหรออ๋อ
ใช่ มันออกจนพอมันออกมันเหมือนไฟธาตุแตกนั่นเนี่ยมันโล่งมันเบา
อ๋อ
แล้วแต่นั้นก็นั่งได้สบายสบายชอบนั่ง
อืม อืม มัน มันจะเป็นขั้นตอนประมาณนี้ใช่ไหมครับ ถ้าพูดเป็นภาษา
แต่มันก็ใช้เวลาหน่อย
อาจารย์เจอ เจอคำแรกใช้คำว่าอะไรนะครับ? ที่ที่
ไตรลักษณ์
ไตรลักษณ์นี่ถึงปีไหมครับ?
เป็นปี
หนึ่ง ปี
เพราะว่าสมาธิมันมันได้มันได้ตัวนี้มันก็มันก็อยากหาไง
อ๋อๆ
เพราะว่ามันมันนิมิตตัวนี้มันได้อะไร
ๆ อืม อืม
ก็พอเรารู้ <coughs> กฎของไตรลักษณ์แล้วก็
ไตรลักษณ์ อืม บทไตรลักษณ์ อืม ๆ แล้วหลังจากนั้นมา ไตรลักษณ์แล้วมาเจอคำว่าอะไรครับต่อไป ก่อนที่จะไปเจออีก อีกขั้นหนึ่ง
มันก็พอนั่นแล้วก็ เวลาเรามีปิติสุขแล้วก็ไม่อยากให้มันหายไปไหม
อา
เรา ก็มาได้เนี่ย มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป
อา บัดนี้
มันก็อยู่ในกฎไตรลักษณ์อีกเป็นอนัตตา
ตั้งอยู่ดับไป ของไตรลักษณ์ อนัตตา อืม ยอมความไม่เที่ยงแท้ ของสังขารเนี่ยนี่ประมาณนี้เปล่าครับ
แต่ว่ามันก็เป็นความจริงอ่ะเราก็เริ่มรู้
อืมอืม
พอเริ่มรู้มันก็ ไอ้ความที่โหยหายว่าจะสึกมันก็หายไป
เขา อา เริ่มเหมือนว่าเพิ่มเข้ามาลึกแล้ว เข้ามาลึก อะ
ก็เลยว่าพระที่อยู่ได้เนี่ยต้องทำสมาธิ
อืม
ถ้าไม่ทำสมาธิก็อยู่ยาก
ทำสมาธิอันเดียวกันกับ รู้ลมหายใจ อะ ประมาณนี้เปล่าครับ กำหนดลมหายใจไหม
ไม่
สมาธิก่อน
บวชมาแรกๆนี่ก็เอาหมดอะ สัมมาอรหังพุทโธ แล้วก็ ไปฝึกกับอาจารย์จอมทองอยู่ เชียงใหม่ นั้นยี่สิบเอ็ดวันอันนั้นก็
อืม ๆ
หนอพองหนอ
อา หลายอาจารย์
อ่า
ที่จะบอก พุทโธนี่เป็น
ก็
เป็นต้นตำรับของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เลยไหมครับ พุทโธพุทโธ
พุทโธเนี่ยรู้สึกว่ามันจะเป็นของหลวงปู่มั่นนะป่ะ
ภาวนา หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต ใช่ไหม หลวงปู่มั่น
ก็จำไม่ได้แต่ถ้าสัมมาอรหังเนี่ยก็จะเป็น หลวงพ่อสดมั้ง ปากน้ำ
สัมมาอรหัง อืม
ก็หนอพองหนอก็
ยุบหนอพองหนอ
ทางเหนือ
แล้ว แล้วที่ว่ากำหนดลมหายใจปลายจมูกอะไร
แต่พอมาเดี๋ยวนี้ผมก็จะเอาอานาปานสติ
คือ
คือรู้ลมเข้าออกอย่างเดียวไม่คิดอะไรแล้วไม่อยากคิดอะไร
อารู้ลมหายใจเข้าออก นั่งเข้าออกหนอ อะไรพวกนี้มาหรือเปล่า <laughs> พุทโธ
เข้า
อย่างนี้เปล่าครับ
ไม่อะเข้าหายใจเข้ารู้เข้าหายใจ
ไม่ ไม่ต้องพุทโธเลย รู้ว่าเข้าออก เข้าออกแค่เนี้ยใช่ไหมครับ กำหนด อื
ดูดูมันเรื่อยๆแค่ดูรู้รู้
ม อืม ๆ ครับ
เพราะว่า เห็น <coughs> บอกว่าถ้าเราไปไปเพ่งหรือว่าไปนั่นเนี่ยมันมันเหมือนเอาสัญญาไปจับอยู่เรื่อยๆ มันพอ
มัน คือมันเกินไป
ไม่มันก็
มันมันกำหนด กำหนดเกิน เยอะเกินไปใช่ไหม?
พอคนคนใหม่ๆมันก็ต้องมีตัวนี้ มันมันถึงจะฟุ้งซ่านน้อยแต่พอทำเริ่มเริ่มจิตเริ่มเริ่มอะไรฟุ้งซ่าน ได้น้อยแล้วก็ รู้แค่ลมพอ
อา
เพราะว่ามันไม่ต้องไปดึงสัญญามาใช้แล้ว
อ๋อ เอาลมเข้าออกนี่แหละก่อน
ไม่แรกๆมันก็ต้องมีคือไม่รู้ว่าคนนึกอะไรแล้วมันสงบอ่ะ
อ๋อ
นึกอะไรแล้วความคิดมันไม่ฟุ้งซ่านได้คือเอาตัวนั้นไปก่อน
อ๋อ เอาที่เอาที่
ผม
เอาพูดง่าย ๆ เอา เอาที่ง่ายก่อน เอาที่ทำได้
แล้ว แล้วพอมัน
เออ
มันมันชำนาญจนมันไม่คิดอะไรคือมันได้ความสงบมาแล้วก็ รู้แค่ลมหายใจพอ
อา เราก็จะไปเองแล้วตอนเนี้ยครับ
ใช่พอรู้ให้
รู้
รู้ลมเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันเกิดดับง่ายแล้วเห็นมันเปลี่ยนแปลงง่าย
อืม
แต่ถ้าเราไปนั่งใช้สัญญาเราจะเห็นตัวนี้ยาก
อื ม อือ ๆ ๆ เหมือนไปทำ ผมว่าไปทำ ขตามขั้นตอนถ้าเรียกว่า
ทำสัญญา
ถ้า เหมือนตามขั้นตอนอะ ตาม ข้ามขั้นตอนไป
ใช่ เพราะว่าโอ้ยบวชใหม่ๆเนี่ยใครว่าตรงไหนดีตรงไหน
<chuckles>
แล้วคือตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่าพระเนี่ยมันมีอยู่สองนิกายด้วย
อ๋อก็ไม่รู้เลย
ถ้าเรารู้ไงเราก็อยากไปเอาที่เข้มๆ <laughs> อยากไปปฏิบัติ
ให้ ให้มันถูกที่ถูกทาง แล้วก็มันจะง่ายขึ้นใช่ไหมครับ
อ่า
อ่า ก็ ตอนนี้ก็อยู่ที่เราแล้วว่าจะอดทนแค่ไหนประมาณนี้
ธรรมยศครับ
อ่า
เปล่า อืม
ก็แล้วแต่ว่ามันก็บางครั้งเราก็มันก็ ถ้าเอาคำพุทธเจ้ามาใช้มันก็ เนี่ย มันก็มีอะไรอะมารมีอะไรมาล่อหลอกเราอยู่เรื่อยกันแล้วแต่บุญกรรมว่าใครจะอยู่ได้ไม่ได้ มันก็ไม่หมูเนี่ยเป็นพระมานั่งเฉยๆเนี่ยแล้วว่าหมูหมูเนี่ย
อืม ๆ ครับ เหมือนเหมือนใช้คำนี้ไหมครับ อ้อม ๆ ไว้ก่อน ใช่ไหมครับ
เออ
ค่อย ๆ เอาที่ง่าย ๆ ที่มันเรียบง่ายไว้ก่อน
เออ
ถ้า ถ้าเหมือนนั้น เหมือนจะมีมารมาหลอกล่อว่า เฮ้ย คุณทำสำเร็จแล้ว ประมาณนี้ครับอาจารย์
มันก็มีอ่ะบางทีอ่ะ
เขาก็บอกว่าธาตุแตก ธาตุแตก แต่ไม่ใช่หรอก แต่ว่าเหมือนจะเข้าไปสูงปุ๊บ ไปเลยเนี่ย เหมือนว่า เหมือนมีมารมาหลอกล่อ ประมาณนี้หรือเปล่าครับ
เออเพราะจะนิ่งจริงๆเนี่ย เดี๋ยวมันต้องมีอะไรให้กลัวสุดๆอ่ะแล้วจะผ่านได้ไหม
อื
หลวงพ่อก็ผ่านมาได้นะ
ม
อ่า ตอนตอน
เช่นเช่น เห็นอะไรไหมครับ เห็นเป็นภาพมาเลยเหรอ หรือเป็น เป็นยังไง?
โอ้เป็นตัว ตัวน่าเกลียดน่ากลัวเลยนี่แหละตอนนั้นอ่ะ
โอ้
ผมมันมันพอมีบุญนี่ไม่รู้อ่ะ ตอนที่เห็นตอนนั้นอยู่คนเดียวในป่าเนี่ย ถ้าผมวิ่งได้นะผมคงเป็นบ้า เพราะสติมันแตกแต่นี่ตัวมันแข็งมันวิ่งไม่ได้
อืม
จนกระทั่ง
ครับ
<laughs> เราว่ากดเราเนี่ยดีๆ แต่ว่า มันก็เข้ามาได้ไงจนไม่รู้จะทำไงก็ตายก็ตายไปในเมื่อมัน หมดถึงข้าวแล้วก็
ตอนนั้นตอนนั้นพระอาจารย์
แทนนี้
ไปปรากฏที่ไหนอะ ไปปรากฏที่ไหนที่เห็น เห็นภาพเป็น เป็นน่าเกลียดน่ากลัวเนี่ย
ก็ ป่าที่วัดจันทร์นั่นแหละแต่ตอนนั้นสมัยนะวัดจันทร์ป่าแล้วมันก็จะจะรกจะจะน่ากลัวคือไม่ค่อยมีคนเข้าไปไงอยู่แบบเงียบๆอยู่องค์เดียวอ่ะ
อ๋อ พระอาจารย์เดินเข้าไปเลย
ตอนคืนจะไปนอนนั่นในพรรษา
อืม นึกยังว่า อา ตายเป็นตาย
เออเนี่ยเท่านั้นเนี่ย
เอาก็เอามา
พอนึกถึงคำว่าตายมันกลับ
ว่า
โล่ง <laughs> ตั้งแต่นั้น
ใจสู้ อื
แล้วที่นั้นไปนอนไหนก็ไม่ค่อยกลัวตายก็ตาย
ม อ๋อ เดี๋ยวครับพระอาจารย์ จะทำได้เช่นนั้นเนี่ย ไปอยู่คนเดียวอย่างงั้น แต่ว่าต้องปฏิบัติได้ถึงขั้นนั้นก่อนใช่ไหมครับ ถึงจะ
ก็ยังไม่ได้แต่มันก็ยัง
เข้าไปเลยเหรอ?
แต่ผมมันชอบอยู่คนเดียว
อา
มันก็มีนิสัยอย่างนี้มาด้วยมันก็แปลก
อืม
มันอยู่มันธรรมะไอ้สมาธิเนี่ยมันต้องอยู่ป่าคนเดียวอ่ะ มานี่ตอนแรกผมก็ขึ้นมาอยู่บนเขานะ
อืมครับ
หกปีอ่ะถึงถึงพอ เริ่มทำเจดีย์ถึงลงมานี่
อา แล้ว กลับ กลับไปย้อนไปนิดหนึ่งครับอาจารย์ เอาเริ่มแต่ว่าไปปรากฏนี่เห็นอะไรเนี่ย เอา เอา เห็นอะไรก่อน แล้วก็มันเป็นตัวอะไรอะครับ?
มาร
ก็เป็นคนเราเนี่ยน่าเกลียดน่ากลัวแต่ว่า
ผี
พุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ